สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่าเลย วันนี้เราก็นะครับพบกันทุกๆวันนะครับหนึ่งทุ่มตรงกับช่องนะครับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้านยังไงก็ผมก็ขอรบกวนเลยนะ พี่ๆฝากกันเลยนะครับ ฝากกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย เพื่อไม่พลาดนะครับ แบ่งปันพระเครื่องทุกๆวันหนึ่งทุ่มตรง ถ้ามีวันไหนหยุดก็จะแจ้งโพสต์ชุมชนบอกนะครับ แล้วก็คลิปสั้นก็หกโมงเย็นนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระเครื่องของช่องเรานะครับ ให้ add ไลน์หรือเพิ่มไลน์นะครับ เบอร์โทรของเรานะครับจะอยู่ที่หน้าจอเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เลยนะ พระเครื่องนะครับจะส่งไปรษณีย์ฟรี มีบริการเสริมนะครับ เก็บเงินปลายทาง เพิ่มองค์ละยี่สิบอ่าเพิ่มองค์ละสามสิบ บาทนะครับพี่ๆอ่าแต่ว่า ถ้าเกิดว่าโอนเลยก็จะส่งฟรีนะครับ ไม่เสียค่าบวกเลยนะครับพี่ๆผมขอแนะนำนะครับ ให้โอนจะสะดวกกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ๆมีพระเครื่องสวยๆมีเหรียญสวยๆอ่ามีพระกุเก่าๆนะครับ มาฝากห้ามพลาดรับชมกันเลย ฝากมารับชม ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ทักทายเป็นกำลังใจกันทุกๆวันนะครับผม วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราเริ่มองค์แรก องค์แรกของเราจะเป็นแหวนหลวงพ่อหวน วัดพุทธไทยสวรรค์นะพี่ๆเป็นเนื้อเงินแท้นะ แหวนเก่าอยู่นะครับพี่ๆนี่เดี๋ยวกันนะปี สองห้าสี่เก้า นะพี่ๆหลวงพ่อหวนนะครับ เนื้อเงินแท้นะนี่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ แหวนยันนะ ดูง่ายมากๆเลยนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับ อันนี้เงินแท้นะครับ แล้วก็แหวนแท้ดูง่ายด้วยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ท่านใดมียันมีอะไรนะพี่ๆนี่ปีสี่เก้าสภาพเดิมๆดีนะครับพี่ๆเป็นเนื้อเงินแท้นะครับ ท่านใดหาอยู่ก็ห้ามพลาดเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นแหวนที่น่าเก็บมากๆนะครับ อันนี้ก็ใส่นิ้วกลางผมหลวมเลยนะพี่ๆนี่สบายได้เลยนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็ สอบถามกันเข้ามายินดีแบ่งปันนะครับ ถือว่าเป็นแหวนที่น่าเก็บและได้เป็นเนื้อเงิน ตอนนี้ก็ค่าเงินก็ขึ้นเยอะด้วยนะครับอันนี้ราคาไม่แพงนะพี่ๆราคาไม่แพงนะครับ ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่เอาเอาสัก หนึ่งพัน แล้วกันนะครับพี่ๆเอาเบาๆเนาะแล้วอันนี้เป็นรูปหล่อพุทธชินราชปีสี่กว่านะพี่ๆนี่อันนี้ก็รุ่นนิยมอยู่เนื้อเงินนะพี่ๆเนื้อเงินแท้นะครับ มีหมายเลขมีอะไรนะพี่ๆนี่ปีสอง สองห้าสี่เจ็ดน่าจะสี่เจ็ดนะพี่ๆนี่ นี่สี่เจ็ดนะครับพระพุทธชินราชเนื้อเงินนะครับพ่นทรายแล้วก็ปัดเงาบางส่วนสวยมากๆนะครับ มีหมายเลขหกสองหกโอ้โหเลขสวยด้วยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันถือว่าอ่าเป็น พระเครื่องที่ต้องสั่งจองต้องอะไรนะพี่เนื้อเงินแบบนี้นะสวยมากๆท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับเนื้อเงินแท้เลยมีมุมมีทางกันก็ห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็ปิดตาปิดตาเก่านะพี่ๆมีการลงทองลงนะครับแล้วมีจานข้างหลังเป็นตัวนะนะพี่นี่เป็นปิดตาเก่านะน่าจะเป็นพิมพ์เขาตอกแตกนะพี่ๆนี่นะครับอาจจะเป็นเจ้าคุณผลพวกอะไรได้นะพี่ๆเก่าๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยครับนี่ประหลอดเก่าๆลงทองเก่าๆนะครับมีจานอันนี้ก็หลักร้อยนะมีจานคล้ายๆตัวนะมีจานตัวนะท่านใดชอบก็สอบถามมานะครับหลักร้อยเบาๆเลยนะครับผมมีมุมมีทางกันนะครับเป็นปิดตาพิมพ์เข้าตอกแตกองค์เล็กจิ๋วนิดเดียวเองนะครับประหลอดแห้งๆทองเก่าๆเลยนะมีคราบกระป๋องคราบอะไรนะธรรมชาติดีพี่ๆนี่บ้านๆจริงๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อเกษมพี่ๆนี่สวยมากๆตลับเดิมๆเลยนี่เหรียญทองแดงหลวงพ่อเกษมท่านใดชอบอันนี้ก็หลักร้อยนะเบาๆนะพี่ๆนี่ น่ารักมากๆปี รุ่นเสาห้านะพี่ปีสามเจ็ดนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันนะครับสไตล์พวกเหรียญทำสวยมากพวกเพิร์ดพวกอะไรนะพี่ๆเนี่ยสวยมากๆเลยตลับเดิมแท้ดูง่ายสภาพเดิมๆนะครับหลักร้อยท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับหลวงพ่อเกษมนะถือว่าน่าเก็บและนี่เป็นขุนแผนเก่ามากๆพี่ๆแต่ว่าสภาพใช้ศึกนะพี่ๆนี่สภาพศึกหมดเลยนี่พระขุนแผนนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่อันนี้รอยเขาเลื่อมเก่าเลื่อมเก่าเปิดพวกใบโพพวกอะไรนะแต่ว่าสภาพคือสึกหมดแล้วนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่ขี้ยุงขี้ฝุ่นคือแบบบ้านๆคักๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับนี่พระขุนแผนเก่าๆนะแต่สภาพสึกแต่ว่าสึกจริงแต่ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะพี่ๆนี่เก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับ มีมุมมีทางกันก็ห้ามพลาดเลยนะครับเป็นพิมพ์มารวิชัยนะน่าจะเป็นเดี่ยวด้วยผมดูว่าน่าจะเป็นพวกบ้านก่างนะพี่ๆเพราะว่าเก่าขนาดนี้นะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับแต่ว่าสึกหมดเลยเขาใช้นะพี่ๆเลื่อมเปิดหน้าเปิดหลังอย่างเงี้ยครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็นะครับสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมเก่าๆเลยและนี่เป็นนางพญาแต่แปลกมีปีกเนี่ยพี่ตัดปีกใหญ่อันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่ท่านใดชอบก็ราคาเบาๆว่ากันไปนะครับนี่มีคราบสนิกระป๋องคราบอะไรเก่าๆเลยนะพระนางพญานะครับผมไม่ทราบที่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันนะครับเนื้อจัดมากๆพี่ๆนี่เนื้อเก่านะ นี่มีคราบกระป๋องคราบเปื้อนนะครับเก็บเก่านะท่านใดชอบก็ลองสอบถามมานะครับนางพญาเก่าๆไม่ทราบที่นะนี่ราคาเบาๆกันเนาะมีมุมมีทางกันก็ยินดีแบ่งปันกันนะครับผม นี่เนื้อจัดจ้านมากๆพี่ๆธรรมชาติดีนะพี่ๆธรรมชาติฝุ่นๆบ้านๆนะครับท่านใดรู้ที่รู้ทางก็ฝากคอมเมนต์บอกกล่าวเพื่อนๆได้นะพี่ๆแล้วก็อันนี้เจ้าของว่าเป็นหลวงพ่อกวยไม้พญางิ้วดำเป็นคะแนนนะเขาจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับหลวงพ่อกวยเนี่ยแต่อันนี้ก็เอาสักห้าร้อยพอ พี่ๆอันนี้เป็นไม้พญางิ้วดำแต่เก่าเลยขี้ยุงเลยไหมพี่แกะสวยแกะสินเป็นพระพุทธนะไม้พญางิ้วดำนะครับเอาสี่ร้อยพอพี่ๆอ่าเจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ลองดูกันนะแต่ผมก็ว่าน่าจะใช่นะเพราะผมก็เคยได้มาหลายองค์แล้วนะนี่เก่าเก่าเก็บจริงๆพี่ๆขี้ยุงขี้ฝุ่นคักเนื้อไม้เก่ามากๆพี่ๆเป็นพระแท้ดูง่ายพิจารณาง่ายเลยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะสี่ร้อยบาทนะครับแล้วอันนี้เป็นปีสองสี่เก้ากว่านะพี่ๆพระชินราชหลังพานนะพี่ๆนี่เจ้าของแกะทองขายไปนะพี่ๆแต่ว่าสภาพก็ใช้มาบ้างนะครับนี่อันนี้ก็อันนี้ไม่ค่อยเจอนะหลังพานเอาหกร้อยเล่นกันน่าจะหลักพันนะพี่ๆนี่ชินราชสองสี่เก้ากว่านะฮะพิธีใหญ่นะพี่พวกนี้พิธีใหญ่จะถ่ายยากนิดนึงอยู่ในกรอบเก่านะพี่ๆอยู่ในกรอบเก่านะท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะหกร้อยบาทราคาเบาๆกันเนาะวันนี้แล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อหินวัดระฆังพี่ๆพิมพ์หายากจะมีเนื้อผงก็มีอันนี้เป็นเนื้อ ใบลานนะพี่ๆพบเจอน้อยนะอันนี้เอาเอาหกร้อยท่านใดชอบปิดได้เลยนี่บ้านๆหิ่งๆนะครับมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับดูง่ายๆเลยพี่ๆบ้านๆจริงๆเป็นสมเด็จจั่วสามชั้นอย่างนี้นะนี่เก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับ ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับลงกล้องให้ดูในพี่ๆนี่เห็นไหมบ้านๆจริงๆเก็บเก่า คราบฝุ่นแห้งธรรมชาติพระนี่เราดูเบสิกรู้นะพี่ๆก็คือธรรมชาติการเก็บการอะไรที่เรานะครับผมแล้วก็หลวงพ่อจรัญหลวงพ่อจรัญขอห้าร้อยเหรียญดาวนะรุ่นนิยมเลยปีสองพันสิบเก้าดาวใหญ่พวกนี้เขาจะมีดาวเล็กและดาวใหญ่นะพี่หนึ่งในรุ่นนิยมหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันศิษย์สิงห์บุรีสร้างสวายขอห้าร้อยบาทพอสวยแท้ดูง่ายพี่ๆสบายใจได้นะครับดูตัวตัดนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆนะครับท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะแล้วก็ได้เหรียญในหลวงซองเดิมวันนั้นได้ซองไม่มีซองเดิมมานะพี่อันนี้กิฟเลยเหรียญหลังสวหลังพระราชทานนะครับปีสองสี่เก้าสามนะพี่สวยเลยสามเหรียญนะครับขอเหรียญละห้าร้อยเพราะว่าซองเดิมๆนี่พี่ๆสองสี่เก้าสามปลุกเสกพิธีใหญ่ไม่ต้องกลัวนะพระราชทานเป็นที่ระลึกเหรียญสวนะพี่ๆนี่สวยมากๆไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆนี่เก็บเก่านะครับนี่ไม่ได้ใช้เลยท่านใดชอบก็สอบถามกันนะครับเล่นกันเกินแน่นอนซองเดิมๆอันนี้แท้ๆมาแบบบ้านๆจริงๆนะพี่ๆนี่สวยทุกเหรียญเลยนะครับซองเก่าเก็บแบบโอ้โหเดิมๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับปิดได้เลยเหรียญละห้าร้อยท่านใดกลัวไม่ทันนะมีนี่มีมุมมีทางปิดได้เลยนะครับสวยๆแท้ๆบ้านๆจริงๆอาปาก้าไม่เคยผ่านการใช้เพราะว่าอยู่ในซองเก็บเก่านะอันนี้ได้บ้านเก็บเก่าจริงแล้วก็พระชัยหลังช้างหลวงพ่อฤาษีปลุกเสกสองร้อยห้าสิบหลังตาพรนิยมปีสามสิบหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปลุกเสกเกจิอีกมากมายนะครับสองร้อยห้าสิบอ่านี่เป็นปกพิจิตรชิ้นเขียวพี่ๆนี่ก็ดูง่ายนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันนะครับได้พิมพ์พิมพ์สองหน้าด้วยนิยมนะพี่ๆดูง่ายมากๆนะครับอ่าเป็นพระนาคปกเนื้อชิ้นเขียวไข่แมงดาเต็มเลยพี่เป็นเม็ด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 แล้วก็ตามองค์ก็จะมีพวกปานดำพวกอะไรนะนี่ นี่ดูง่ายชัดเจนดีลงกล้องให้เห็นเลยนะบ้านๆนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญเก่าเอาห้าร้อยบาทพอนี่เป็นเหรียญพระอาจารย์บุญชูนะพี่สองสี่กว่านะพี่น่าจะเก้ากว่าพวกนี้เนี่ยห่วงเชื่อมเดิมๆเนี่ยห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับเอาห้าร้อยบาทพอนี่นี่เก่าๆเลยบ้านๆนะครับเก่าเก็บแท้ดูง่ายเหรียญเก่าซื้อไว้ดูเนื้อได้เลยนะครับและอันนี้เป็นหลวงพ่อพ่อโพนะพี่น่าจะทางอีสานนะอันนี้ก็ขอสามร้อยห้าสิบพอรูปหล่อปั๊มสวยเดิมเลยพี่ๆปิดได้เลยราคานี้ไม่มีแล้วดูง่ายมากๆนะครับนี่รูปหล่อปั๊มน่าจะเป็นพวกรุ่นแรกด้วยนะนี่หลวงพ่อโพนะน่าจะทางพวกอีสานนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะ วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับพี่ๆวันนี้ทำตอนเย็นนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อมากวัดตโนดอยุธยารูปถ่ายนั่งโต๊ะหมู่บูชานี่หายากเริ่มเดิมเลยพี่ๆและที่สำคัญโอ้โห limited หลังจานพี่ๆหลังจานนี่จานดินสอนะครับดูง่ายชัดเจนอันนี้ก็เป็นรูปถ่ายเล่นเลยนะจะมีขนาดบูชาก็มีนี่แล้วก็อันนี้เป็นขนาดห้อยคอนะสวยหลวงพ่อมากวัดตโนดนะอยุธยาท่านใดชอบนะครับจานเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ดูง่ายชัดเจนเลยบ้านๆเริ่มเก่าวินเทจนะท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็อันนี้อันนี้นี่อันนี้มีดปากกาพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่เก่าเก็บบ้านๆเลยแหนน่าจะเป็นเงินนะพี่พวกเกี่ยวนะนี่และอันนี้ก็เนื้องอนะพี่นี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะท่านใดรู้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะนี่นี่ยันอย่างนี้นะนี่แต่มีดก็ไม่ได้มีอายุแบบเก่ามากนะพี่ๆยุคพวกหลวงพ่อกันหลวงพ่ออะไรยุคขึ้นมานะนี่แต่ว่าไม่ได้ใช้นะพี่ๆเก่าเก็บแบบบ้านๆจะถ่ายยากนิดนึงเดี๋ยวลงให้ดูลงลงกล้องให้ดูเนี่ยพี่ๆนี่ดูง่ายเลยนะครับสภาพสมบูรณ์เก่าเก็บแบบบ้านๆเลยนะครับนี่มีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับจะถ่ายยากนิดนึงนะพี่ๆขออภัยนะนี่มีมุมมีทางกันก็ สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผม นี่ ดูง่ายแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับแท้แน่นอนท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับแล้วก็เหรียญพ่อแก่เหรียญพ่อแก่เอาสองร้อยห้าสิบพอพี่ๆปีสองพันสิบสามรุ่นนิยมเลยบล็อกลึกนะครับนี่สวยมากๆเลยนี่พิธีใหญ่นะพี่ๆนี่อ่าสองร้อยห้าสิบพอและหลวงพ่อขอมเอาสองร้อยบาทพอเหรียญหันข้างวัดไผ่ลงวัวหลังห้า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 นะพี่ๆสวยสองร้อยบาทพอแล้วก็อันนี้เอาสามร้อยห้าสิบหลวงพ่อศิลารุ่นหนึ่งหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงพ่อชมพวกอะไรนะโอ้โหเกจิดังๆนะพี่ๆสวยมากๆนะครับนี่รุ่นหนึ่งด้วยท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะสามร้อยห้าสิบถือว่าราคานี้ไม่มีแล้วนะราคาดีมากนะครับและนี้รูปหล่อพ่อจ้อยรูปหล่อพ่อจ้อยเอาสองร้อยห้าสิบพอนี่เป็นรุ่นเสาห้าด้วยสวยมากๆนี่หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรโอ้โหจะเป็นอีกหนึ่งเกจิดังนะพี่ปีสามสามนะนี่อุดกิ่งยันนะนะและอันนี้โอ้โหอันนี้เป็นตลับเงินเก่าพี่ๆโบราณโอ้โหเก่ากึกเลยพี่ๆไม่ทราบที่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ๆ เพิ่งสังเกตมีจาน มีจานใบพงใบพัดด้วยนี่ไม่ทราบที่ว่าเป็นเกจิที่ไหนนะพี่ๆโอ้โหเก่ามากๆเลยเป็นเป็นตลับเก่านะพี่ๆโหคลาสสิกจริงๆเงินนะพี่เป็นเนื้อเงินแท้นะงานโบราณเก่าโหจานเต็มเลยพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะ โอ้โห มีมุมมีทางกันก็นะครับสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่เก่าๆเลยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นรูปหล่อปั๊มรุ่นหนึ่งนะพี่ๆหลวงพ่อหวนชะอำเพชรบุรีนะปีห้าสองนะเป็นรูปหล่ออันนี้เอาสามร้อยบาทนี่ก็เล่นกันเกินแน่นอนพี่ๆรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อหวนนะท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะเอาสามร้อยพอพี่ๆเบาๆกันเนาะมีมุมมีทางแล้วก็องค์สุดท้ายของเราเป็นพยานมาสั่งวรนะพี่กล่องเดิมด้วยโอ้ออกจากวัดน่าจะแพงอยู่นะพี่ๆอย่างเงี้ยนะนี่กล่องเดิมเลยสวยมากๆพี่ๆร้อยปีสมเด็จพระญาณสังวรนะครับผมท่านใดชอบนะครับเอาเอาสี่ร้อยพอพี่ๆออกจากวัดน่าจะเป็นพันนะตลับเดิมๆสวยมากๆเลยนะครับที่ลึกฉลองพระชันษาร้อยปีนะนี่มีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะราคานี้ถือว่าถูกมากๆราคาวัดยังไม่ได้นะพี่นะยังไงก็ฝากกันด้วยเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของเราไว้เลยเพื่อไม่พลาดนะครับคลิปของเราทุกๆวันนะครับแบ่งปันพระเครื่องนะครับแล้วก็ ศึกษาพระเครื่องพูดคุยไปด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่สนับสนุนแล้วก็มารับชมทุกๆวันนะครับเป็นกำลังใจมาคอมเมนต์ทักทายทุกๆวันนะครับกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับแล้วก็ถูกใจองค์ไหนนะแอดไลน์มาหรือจะโทรมาได้เหมือนเช่นเคยนะครับถ้าท่านใดปิดไม่ทันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆบางวันก็ปิดเร็วมากๆเลยนะครับพี่ๆกราบขอบพระคุณที่มารับชมกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ